ครับ
เราก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เขามีน้ำใจ
มาด้วยใจเขาเรียกว่ามาด้วยใจ
มาด้วยใจมาด้วยใจมาด้วยใจ
แล้วแล้วก็เห็นว่าตลาดตรงเนี้ยของเรา มันเขาเรียกว่ามันมันมีคุณค่าขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่เขาก็เลยเล็งเห็นนะครับถึงถึงตลาดเสื้อฟุตบอลของประเทศไทยนะครับแล้วก็โดย่เฉพาะอีเวนต์เนี้ย
ใช่มันมีคุณค่าขึ้นเรื่อยๆใช
ด้วยความที่ สาม วันเนี่ยอัดแน่นไปด้วยคุณภาพของบุคลากรที่มาด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของงานวันนี้ที่จัดเนี่ย เจ็ดสิบหก บูธเนี่ยต้องถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเป็นประวัติการณ์
ยิ่งใหญ่ที่สุดเอเชีย
ใช่ครับ
ไม่เคยมีเสื้อฟุตบอลรวมกันผมตีไปให้ว่าแต่ละร้านมีอยู่ประมาณสักสองร้อยตัว คุณคูณสองร้อยตัวคูณเจ็ดสิบหกล้านไป
โอ้โห
อย่างน้อยต้องมีอย่างน้อยเกือบ สองหมื่น อ่ะ
คือ สองหมื่น สองหมื่น นี่ผมบอกเลยแล้วเสื้อแต่ละตัวนี่คือเป็นเสื้อแท้นะ แล้วระดับโลกด้วยนะ
เสื้อแท้ ระดับโลกคือเสื้อที่เรามาโชว์เนี่ยจะมี match worn ที่ว่าเป็นธีมยูโร
ด้านโน้นใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ด้านหลัง
โอ้โห
ธีมยูโรของเราเนี่ยเป็นธีมแบบ European color
อ่า
เออเป็น European color
ครับ
ก็ต้องบอกกันเลยว่าเรามีทั้งภาพหน้าจอในลักษณะของวิดีโอ นะครับเราก็จะมีทั้งเสื้อที่มาให้รับชมกัน
เป็นวิดีโอในประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมครับตั้งแต่ขาวดำเลยใช่ไหม
เป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่ ตั้งแต่ขาวดำยุค
โอ้โห
หกสิบ น่ะ
โอ้โห
ไล่มาเลยดูประวัติศาสตร์ในหน้าจอเลย
อ่าฮะโอ้โห
แล้วก็จะมีเสื้อ Exhibition ที่มาโชว์ด้วย
ครับ
พร้อมถ้วย ที่ว่าเป็นที่ว่าเขาได้แชมป์อะแล้วมอบให้กับนักเตะมาอยู่ในงานเราด้วย
คือผมบอกเลยว่าเมื่อกี้ผมได้เดินไปชมมาเนี่ยต้องบอกว่าขลังมากนะ
เป็นยังไง ขลังมากเพราะว่าเอาเอาเอาไม่ออก
คือคือ มันหายาก
อ๋อมันหายาก
มันหายาก
หายากต้องเข้าใจก่อนว่าคุณจะเห็นโซนเนี้ยเฮ้ยคนมากันเยอะละ
ครับผม ครับ
เราเนี่ยสิบโมงครึ่งห้างเปิดเนี่ยผมยังตกใจอยู่เลยว่าเฮ้ยนี่มากันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แทบจะวิ่งเหมือนเขาวิ่งเข้าเส้นชัยเลย
เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าร้านค้านี่กระจายนี่ด้านหลังมีอยู่ฝั่งนู้นมีอีก
ใช่ครับ
นะครับร้านนี่คุณเดินให้ทั่วในวันนี้นี่สนุกแน่นอน
ใช่ครับ โอ้สนุกแน่นอน
โหกระจายกันมากเพราะว่ารอบที่แล้วที่เรามาน่ะร้านค้าแค่ห้าสิบหกล้าน
โอ้โหนี่เพิ่มขึ้นมาเป็นยี่สิบล้านเลยนะ
รอบนี้เจ็ดสิบหกล้านจัดให้แบบแน่นๆเลย
แล้วบอกเลยว่าในแต่ละร้านเนี่ยถ้าคุณลองเดินดูเนี่ยคุณจะเจอเสื้อที่เขาเรียกว่ามีความแร
มีความแร
มีความขลัง
มีความขลัง
สวยๆทั้งนั้น
สวยๆดังนั้นและสิ่งที่สำคัญต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
ครับผม
รอบนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากทาง P-Bidding
P-Bidding โอ้โห P-Bidding นี่กำลังเขาเรียกว่ากำลังขึ้นชื่อเลยเป็นกระแสมาอย่างอย่างแรงเลยตอนนี้
กำลังขึ้นชื่อเลย ต้องบอกก็เลยว่าเขาเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยนานแล้ว
ครับ
แล้วก็เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นระดับแบบว่าแอปพลิเคชันเป็นเว็บไซต์ที่ว่าประมูลระดับโลกเลย
คือพูดง่ายๆก็คือว่าตอนนี้กำลังเดินเข้าสู่ความเป็นสากลของโลกนี้
ใช่
ในเรื่องของเสื้อฟุตบอล
และที่สำคัญ
ครับ
ต้นวันนี้เขาเอาเสื้อที่เป็นลายเซ็นของเจอร์เกนคล็อป
เฮ้ยบอสผมนะเนี่ยคนเนี้ย
คนนี้นี่ แหมพูดแล้วแบบ ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์กี่ปีนะ
เฮ้ยทำไมต้องเน้นที่ไม่ได้แชมป์
<laughs> ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์สามสิบปีคนนี้ทำให้ได้นะ
ไม่ได้แชมป์มาประมาณประมาณสิบปีเอ้ยอันนั้นแมนยูโทษทีผมพูดผิดไม่ได้แชมป์นานกว่าแมนยู
เอ้ย อ่า
อ่า
เดี๋ยวเราหยิบมาให้ดูเลย
โอ้โหมาขอชมเลย
นี่นี่เชิญฮะ นี่นี่ตรงกลางเลยตรงกลางเลยโอ้โห
นี่ผมเห็นนี่ผมน้ำตาจะไหลนะ
วันนี้เราจะเอาตัวนี้มาประมูลด้วยใช่ไหม นี่วันนี้เราจะเอาเสื้อเจอร์เก้นคล็อปพร้อมลายเซ็น นี่นะฮะพร้อมใส่กรอบเลยนะ
เป็นเสื้อปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ และเบอร์หนึ่งเจอร์เก้นคล็อปและลายเซ็นแท้
คุณอย่าลืมว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ครับตอนนี้ตอนนี้อยู่มายอร์กาสเปนครับผมฝากมา
ไม่ได้อยู่นะ <laughs> ฝากมา
ฝากฝากมากับพีบิดดิ้ง
แป๊บหนึ่งนะคำถามคือคนดูจะรู้ไหมมายองก้าคือใครเนี่ย
ครับ มายอร์กาเป็นจังหวัดหนึ่งโอ้ไม่ใช่รัฐหนึ่งใน
ไม่ใช่เป็นทีม
ทีมมายอร์กาและเป็นเมือง
เป็นทีมไหม อ๋อเป็นเมืองด้วย
เป็นเมืองที่ประเทศสเปน
ต้องบอกเลยว่าตอนห้าโมงเย็นนะครับเราจะประมูลเสื้อ ลิเวอร์พูลปีล่าสุด
โอ้โห
ลายเซ็นเจอเก้นคล็อปนะครับพร้อมรูปภาพใส่กรอบอย่างดีกรอบนี่หนักมากนะ
ผมบอกให้นะ
โคตรพรีเมียม
ผมว่าแค่กรอบเนี่ยก็หลายตังค์แล้วนะ
เอ
<laughs> นี่ยังไม่รวมเสื้อนะ
อ ก็บอกกันเลยว่าเสื้อพันห้ากรอบสี่หมื่นอ่ะไม่น่าเชื่อ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
เสื้อหลายพันแต่ลายเซ็นเนี่ยมูลค่านับไม่ได้อ่า
เสื้อหลายพัน เอ้ยเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่ได้อยู่ในลิเวอร์พูลแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับแบบว่าประสบความสำเร็จเยอะนะทั้งได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่ครับ ครบทุกถ้วย
ทั้งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเฮ้ยใช่เปล่า
ครบทุกถ้วยสโมสรโลกอะไรอย่างนั้น
อันไหนคุณเอาคุณลิเวอร์พูลนะคุณบอกไหนเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่า อ่ะ มีพรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีก
เอฟ เอ ครับ
เอฟ เอ ครับ
มิกกี้เมาส์ เอ้ย ไม่ใช่มิกกี้เมาส์
เอ้ย
ลีกครับ
ลีกครับ
อ่ะ สโมสรโลก
สโมสรโลก
อ่า พูดง่ายๆก็คือครบทุกถ้วยที่มันจะต้องมี
ครบทุกถ้วยครบทุกถ้วยเลยที่ต้องมี
อ่า ยกเว้นยกเว้นถ้วยเล็กๆ อย่างยูฟ่าอะไรอย่างเงี้ย เจอร์เก้นคล็อปเขาไม่เอา
โอ้โหไม่เอา
<laughs>
ตอนห้าโมงเย็นนะครับพรีวิดดิ้งเนี่ย
ครับ
ทางพรีวิดดิ้งเนี่ยเขาได้เอาเสื้อนะทุกวันด้วยนะ
ครับ ครับ
วันพรุ่งนี้นี่ไมนูนะ
เป็นอะไรครับ เป็นอะไรนะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลายเซ็นไมนูคอปปี้ไมนูนะ
โอ้โห นี่ นี่ไปฟุตบอลยูโรแล้วนะ ติดติด
ไป
ไปแล้วนะ
ไปฟุตบอลยูโรพรุ่งนี้นี่คอปปี้ไมนู
โอ้โห ครับ
วันที่สามนี่อะไรนะ วันที่สามนี่อะไรนะโม
วันนี้ อลันเชียเลอร์
อลันเชลเลอร์
เสื้อเสื้อทีมชาติอังกฤษ
ทำไมอลันเชลเลอร์ไม่มาวันแรกวะเนี่ย
โอ้โห
อลันเชลเลอร์นะพร้อมลายเซ็นใช่ไหม
นี่ก็ไม่ธรรมดา นี่ก็ตำนาน
พร้อมลายเซ็น
ตำนานกองหน้าแล้วก็กัปตันทีมชาติอังกฤษนะครับ
อ่าก็ต้องบอกกันเลยว่าใครที่ดูอยู่เตรียมตัวให้ดี
นะ ครับ
ตอนห้าโมงเย็นเตรียมพร้อมเลยตรงนี้เลยใช่ไหมโมตรงนี้เลยใช่ไหมโอเคขอบคุณมากๆครับสำหรับพรีเวดดิ้งฮะสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะของพวกเราต้องขอบคุณด้วยขอบคุณมากและยังไม่พอนี่บูธข้างๆนี่บูธนี้ใครไม่รู้จักไม่ได้
อ่า ขอบคุณพีบิดดิ้งครับผม ครับผม ขอ อ่าขอบคุณพีบิดดิ้งมาก ครับ อาริ อาริ
คุณอ่านผิดแล้ว
อ้าว อ่านว่า
อละ <laughs> ไม่ใช่
อาริครับผม
อะไรอ่ะ
คุณจะโดนถอดสปอนเซอร์เพราะอย่างนี้แหละครับผม
โอเค <laughs> แซวเล่นรู้จักกันสนิทกันอย่างดี
<laughs> ครับ เสื้อมีคุณภาพ
ใช่อาลีฟุตบอล
ผ- ผลิตภัณฑ์กีฬาถือว่าสุดยอดเลยตอนนี้
สุดยอดแล้วก็ต้องบอกกันเลยว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษล่าสุดนี้ลงเอ่อลงโปรโมทในเฟซเนี่ยเหมือนกับลดพิเศษสำหรับงานนี้เลย
ครับผม โอ้โห
มาดูได้ที่บูธอาลี
ผมบอกเลยว่าเสื้อเยอะมากนะ
ใช่
แล้วก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ ทั้ง ทั้งปีปัจจุบันปีเก่าครับ
คุณลองคิดดูนะ ว่าตรงเนี้ยขนาดตรงนี้เนี่ยคนนี้ยังเยอะขนาดนี้
ครับ สวยครับผม
คุณต้องเข้าใจก่อนว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมันกว้างกว่าเดิม
โอ้โห เยอะเลย
รอบนี้เนี่ยเจ็ดสิบหกล้านเนี่ยเต็มพื้นที่ของโซนด้านล่างเลย
ใช่ครับ
สำหรับมันมันศรีนครินทร์
พอพี่ก้าพูดว่าสี่ เจ็ดสิบหกล้านเนี่ย
อ่า
สำหรับพี่ซิโก้วันพรุ่งนี้เนี่ย มัน มันต้องมี challenge นิดนึง มันมีอะไรครับผม
ใช่ ล่าสุดเนี่ยมีกิจกรรมของพี่ซิโก้
ครับ
วันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเปิดนะใครที่ตั้งแต่สิบโมง
สิบโมงเข้า เข้าห้างมาเลย
สิบโมงเข้าห้างมาเลย
ปุ๊บสิ่งที่ต้องทำคือ
หนึ่งอันดับแรกถ้าคุณซื้อสินค้าในในเนี้ย
เจ็ดสิบหก ล้าน
เจ็ดสิบหกร้านร้านไหนก็ได้
อ่า ครับ
ซื้อมามูลค่าเกิน สองพัน บาท
เกิน สองพัน บาทแล้ว
ถ่ายรูปกับร้านค้า
ไอ้ยะ
ถ่ายรูปเสื้อกับร้านค้า
อ่า ครับ
ลงใน Facebook เปิดสาธารณะ
น่า
Hashtag Football Shirt Festival
ครั้งที่สี่
ครั้งที่ สี่
ครับ
มาแจ้งชื่อตรงนี้ได้เลย
ตรงอ่าเขาเรียกว่าบูธอำนวยการบูธอำนวยการ
น้องพลอย ใช่ Information ด้านหน้า
อ่า
Football Shirt Community of Thailand
เสร็จปุ๊บ
แจ้งชื่อได้เลย ยี่สิบห้า ท่านแรก First come first serve
จะได้
ลายเซ็นของพี่ซิโก้ตรงนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ซิโก้นี่มาแค่ชั่วโมงเดียวนะ
ไม่ไม่มีอะไรพิเศษอย่างนี้ง่าย ๆ นะผมบอกก่อน
ยากมากยากมาก
ครับผมโอ้โห
เพราะว่าหนึ่งอันดับแรกเนี่ยพี่ซิโก้เนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเลย
ครับ
อยู่ทางเวียดนามเลย
อ่า
แล้วช่วงหนึ่งที่เขาไปเนี่ยก็ถือว่าสุดยอด
สุดยอดครับ
แล้ววันนี้เขากลับมาก็ถือว่าให้เกียรติงานเรา
คือถือว่าเป็นในรอบสี่ปีอะแล้วเป็นงานแรกอะลองคิดดูสิ
เออสี่ปีอ่ะ เขาบอกว่าไม่เคยออกอีเวนต์เวียดนามด้วยนะ
พิเศษขนาดไหนอะ
เออขนาดในไทยตอนที่เขาอยู่เขายังไม่ออกเลย
โอ้โห
โอ้โหนี่ผมยังตกใจอยู่เลย
เอาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟังดูแล้วก็เริ่มเริ่มตื่นเต้นแล้ว
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณได้ลายเซ็นไม่พอนะคือได้ต่อหน้าแล้วพร้อมลายเซ็นมีหลักฐานถ่ายรูปตรงนี้ได้รูปไปด้วย
ครับ
เพียงคือหนึ่งเนี่ยมาซื้อเสื้อเนี่ยยังไงคนที่มางานเนี่ยมันได้ซื้อเสื้ออยู่แล้ว
ใช่ครับ
สองพัน บาทสำหรับเสื้อบอลวินเทจนี่สบายมาก
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็ได้แล้ว
ตัวหนึ่งก็ได้แล้ว
ตัวหนึ่งก็ได้แล้ว แค่มาลงชื่อถ่ายรูป
เนี่ยซื้อ
แฮชแท็ก Football Shirt Festival เท่านั้นเอง
โอ้โห
รับไปเลย
ผมพูด ผมพูดตรงๆพี่ก้าง่ายมาก
ยังไง ง่ายมาก
แต่คุณต้องรักมัน
จริง เพราะว่า
อ่า
ยี่สิบห้า ท่านแรกไง
ครับ
พี่ซิโก้มา ยี่สิบห้า แต่คุณอย่าลืมนะ มีทั้งพี่โย่ง มีทั้งพี่ซิโก้
ครับ
ยังมีพี่อ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคด้วย
โหคนนี้นี่ถือว่ากำลังดังเลย
ใช่กำลังดัง
เป็นเป็นเฮดโค้ชทีมท่าเรือ
ใช่เป็นเฮดโค้ชทีมท่าเรือ
อ่า นะครับ
และยังไม่พอตอนเย็นวันนี้
ครับ
ได้เจอพี่รีซอร์กับดันโยด้วย
คู่นี้นี่บอกเลยไปที่ไหนก็ฮาและสนุกที่นั่น
ใช่ตอน
อ่า
ไล่มาเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมบอกตารางวันนี้ให้กับต้นเลย
ครับ อ่ะ เอาเลยครับ
ตอนเวลาที่บ่ายโมงเดี๋ยวเราจะเจอละ
ครับ
พี่เจวรปัตรกับพี่โย่งวรวุฒิศรีมะคะ
โอ้โห ระดับ
บ่าย
ระดับตำนาน
ระดับตำนาน
อ่า
บ่ายสองโมงเนี่ยจะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของพวกเรา
ครับผม
นะครับเราจะเป็น grand opening พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ครับ
พอตอนสามโมงเจอกับปาล์มวาทะลูกหนัง
เออหือ
ปาล์มวาทะลูกหนังกับแม็กณัฐพรศรีมาเจ้าแม็กโยนเหรียญ
คู่นี้ก็ไม่ธรรมดา
คู่นี้ก็ไม่ธรรมดา
คือ ใน TikTok ในออนไลน์นี่ถือว่าตัวท็อป
ตัวท็อป
อ่า
ต่อมาอย่าเพิ่งขาดสายสี่โมงเย็นต่อเลย
โอ้โห ใครครับ
น้องใบเฟิร์นณัฐชาโอ้โห
เออผมทำบัตรเลยได้ไหมผม
ทำบัตรอะไร
ตอกบัตรเลย ผมจำเป็นมากครับ
น้องใบเฟิร์นณัฐชามาด้วยแฟนแมนยูนี่กรี๊ดแน่นอน
คือเอาเป็นว่าผมแฟนลิเวอร์พูลแต่ผมขอเชียร์เลยน้องใบเฟิร์น
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะต่อมาห้าโมงเย็นเนี่ย
เออเฮ้ย ครับ ใครครับ
กิจกรรมสุดท้ายเอ้ยกิจกรรมพิเศษสำหรับ Pre-bidding
ก็คือ เมื่อกี้
เมื่อกี้เลยที่จะเอาเสื้อเจอร์เกนคล็อปพร้อมลายเซ็นเข้ากรอบเนี่ยมาประมูลตรงนี้เลย
โอ้โห พลาดได้ยังไง ผมบอกเลยเมื่อกี้ที่เห็นนะ
ใช่
เฉพาะกรอบเนี่ยก็สี่แสนเจ็ดแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นั่นกรอบหรือเพชรอะ
<laughs> ขอโทษ
โอ้โห
เฉพาะกรอบนี้ก็ยังดีนะ
กรอบหนักมาก
ไม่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 ใช่ไม้อะไรที่จะโหโอ้โหผม
ใครเอาไปใครเอาไปนี่คือต้องเฟียงทิ้งแล้วเอาเสื้อมาอ่ะ
คือคือผม เอ้ย
เออไม่ใช่
เสื้อนะเก็บครับพร้อมกรอบ
เสื้อจะเก็บ อ๋อ
แต่แต่พลาดไม่ได้จริงๆ ใครเป็นแฟนเจอร์เก้นคล็อปไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมอะไร
ใช่
แต่ว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย
ใช่
ไม่ธรรมดาแน่
ไม่ธรรมดา ต่อด้วยนะ คุณอย่าลืมว่าตอนหกโมงเย็น
ครับ
รีสอร์ทวิธีรเทพวิโนไทย
ครับ
กับดานโยเซียกาตอนหกโมงเย็นด้วย
โอ้โห คู่นี้นี่ผมบอกได้เลยว่า รอนั่งชม
รอนั่งชม
ยิงคำถามมันๆ
ใช่สนุก
อ่า
ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงหนึ่งทุ่มเนี่ย เต็มอิ่มเลย
โอ้โห
ยาวจนหมดเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้มีใครถามนะครับ เสื้องานนะครับ ขอฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะ เสื้องานตอนนี้เหลือแค่ สิบสาม ตัวนะครับ
นี่ครับ สวยๆ เหมือนที่ที่เราสองคนใส่อยู่
แขนสั้น แขนสั้น
บอกบอกเลยว่าผ้าดีมาก
ใช่ คือตอนแรกอ่ะ มันหมดไปตั้งแต่ออนไลน์ สองร้อยตัวไปแล้ว
อ่ะใช่ใช่ผมเห็นว่ามันว่ามันโซเอาแล้ว
หมดไปแล้ว สองร้อย ตัวมันหมดไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ลงเนี่ยใช้เวลาแค่เอ่อน่าจะหก
ครับ
หก หกชั่วโมงไม่เกิน
พี่กล้ากดไปเองสองร้อยตัวเลย
<laughs> ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
เสื้อ สองร้อย
คือ
ตัวแป๊บเดียวเอง
คือผมบอกเลยว่าหลังไมค์กันเนี่ยนะ คือบอกเลยว่าบางคนนี้ลงไม่ทันนะ
อ่า ไม่ทัน
แต่ตอนนี้พอเขาเรียกว่า episode ทู
ใช่
เหลือแค่สิบสามตัวเท่านั้น
คือตอนแรกเอามาแค่ สิบห้า ตัวก็คือแบบว่าจริงๆ
อ่า
สิบห้า ตัวนี้เป็น สิบห้า ตัวที่เราเตรียมไว้ให้กับ
แขกแขกรับเชิญอะไรอะไรอย่างนี้
เอ่อ แขกผู้แขกรับเชิญแต่เหมือนก็แบบว่าเรามีอีกสิ่งมีอีกอย่างหนึ่งที่เตรียมมาให้แล้ว เพื่อให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ที่จะซื้อเสื้อในในงาน
พูดง่ายๆก็คือใครที่พลาดอ่ะ
ใครที่พลาด
ครั้งเนี้ย เราทำเพื่อคุณ
สิบห้า ตัวสุดท้ายตอนนี้เนี่ยพี่ที่มาจากแคนาดาเนี่ยซื้อไปแล้ว แล้วก็มีน้องคนไทยซื้อไปเพื่อ
โอ้
yes นี่เป็น ไง
thank you
แล้วก็ซื้อไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ สิบสาม ตัว
สิบสามตัว
คิดเพราะว่าไซส์มันค้านะ ต้องดูไซส์ด้วย ไม่ใช่ไปเดินมาแล้วไม่มีไซส์
ถ้าหมดสิบสามตัวนี้เราจะประมูลกล้าวอน
เฮ้ย กูยังไม่มีเลย
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้น
โอเค
นะครับ แล้ววันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเดี๋ยว